แม่นะครับมื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยนะครับอยู่ที่วัดตะคร้อเก่านะครับวัดหลวงพ่อเพชร หนังลูกนิมิตนะครับอีเมมากกับไปเฮ็ดบุญสะกอนเด้อแม่นะห้าบาทสี่บาทท่านน้ำเพิ่นจังมีบุญห่วมเพิ่นจังมีวาสนาเทวบุตรเทวดา จึงได้ ซอยเหลียนะครับบ่ได้ติดบ่ได้ขัดนะครับวัดเพิ่นอลังการอีหลีเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะบ่นนจังไปนะครับถ้าไปช่วงนี้คือบ่มีเวลาดอก เก็บของเรียบร้อยแล้วคือมื้อเช้านี่ล่ะบ่นนก็ไปมื้อเช้าก็ ไปท่านให้เพิ่นมื้อเช้า สวัสดีแม่ต้อยเหล่าวงศานะครับ แม่บีอันนั้นอยู่ใส่โอ้นี่ไง
ว่าหาให้บ่ได้ นี่บางมากแม่พวก โอ้บ่เอาหรอก ไปปาด
แม่บีมามาถือกล้องไลฟ์สดให้นะวันนี้ได้ เดี๋ยวให้แม่แม่บีถือให้เบิ้งนะครับเดี๋ยววันนั้นปรุงก่อน
แสงพูดถือขาคน
ถือดีๆกล้องไลฟ์สด
เอาเห็นอยู่ น้ำห้อนมันถือขาคนเนาะ ต้มมันเปีย
นี่แล้วก็เราก็ปิดไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวก็ได้แซ่บๆ จำมาคงได้สูตรใดนี่ สวัสดีปีใหม่ครับแม่วิภาวันครับ เอาเอาผม กับน้ำตาลมาเทนะ แล้วเสร็จแล้วก็เคลียร์ตรงนี้เลย สวัสดีแม่สมปองนะครับ เดี๋ยวอะไรสดเดี๋ยวพี่น้องกระจมนะครับ นี่วันวันนี้น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนะครับแม่นะครับบ่ต้องยานหมองจอดรถกระเบิดบ่อยากฉะนั้นให้แม่เตรียมพร้อมในการเดินทางมาเด้อมือแรก
สามคนสามมันเลย
เอาถุงดำตี